ก็ กลุ่มที่โชคดีนะฮะที่มีโอกาสได้นำเสนอให้พวกเราได้ทราบข้อมูลก็คือกลุ่มของชอชิง ต่อหนึ่ง หมายความว่าอะไรก็ไม่ทราบเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะมีชอชิงแล้วก็2จุดแล้วก็1ชื่อกลุ่มอย่างนั้นไม่ทราบอยู่ตรงไหนฮะ หรือฉะหนึ่งก็ไม่รู้นะ อยู่ตรงไหนฮะ ฉะหนึ่งฮะ
ก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ ร่วมประชุมนะครับ สำหรับ กลุ่ม นะครับชอชิงตอนหนึ่งเนี่ยคือจริงๆแล้วนะครับ เรารีบทำงานมากเลยเพราะว่าเวลาน้อยนะครับเราเขียน จงใจเขียนว่าชอชิงสระอานะครับ หนึ่งฉะหนึ่งนะครับคือฉะเชิงเทรานะฮะก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับพอดีมัน ครั้งแรกไม่ได้ตั้งชื่อไปนะครับ ในประเด็นแรกนะครับ ในส่วนของการใช้คอมพิวเตอร์พกพาหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนบริบทของเขตพื้นที่แล้วก็โรงเรียนแล้วก็ห้องเรียนอย่างไรนะฮะจริงๆแล้ว เรื่องนี้นะครับคงจะ อยู่ในใจของท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านแล้วนะครับเพราะว่า พอ เรื่องแท็บเล็ตเข้ามาก็คงวางแผนกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ นะตอนนี้เราได้วิทยายุทธเพิ่มเติมก็คือในเอกสารนะเราก็คงจะ พอเริ่ม ทำงานแล้วก็พอทราบแนวทางนะครับก็ได้ความรู้เพิ่มเติมจากในเอกสารเนี่ยมากมายนะครับก็จะมีบางข้อที่กรุ๊ปแล้วก็บางข้อที่นะครับเรา เอามานะครับเป็นข้อเลยนะครับก็คือในส่วนของเขตพื้นที่เราก็จะจัดตั้งศูนย์การเรียนนะครับ ที่ ในรูปแบบของ พระควันตภาพนะฮะรองรับการใช้แท็บเล็ตนะครับแล้วก็จะเตรียมโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเซิร์ฟเวอร์ระบบ network นะครับระบบ Wi-Fi แล้วก็ Access Point รองรับนะครับจะตั้งเครือข่ายต่างๆนะครับอย่างเช่นศูนย์ความรู้ออนไลน์เครือข่ายดาวเทียม WiMAX เครือข่ายสารสนเทศต่างๆนะครับแล้วก็พัฒนาเครือข่ายการเรียนการสอนผ่านโซเชียลมีเดียนะอย่างเช่น ที่ เป็นที่นิยมเนี่ยนะฮะอย่างเช่น Facebook นะครับแล้วก็เครือข่ายอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับจะตั้งศูนย์ ICT เว็บไซต์แล้วก็ศูนย์ออนไลน์ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ จัดระบบประกันคุณภาพการศึกษานะฮะโดย สนับสนุนนะครับระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ในส่วนของโรงเรียนก็ดำเนินการเช่นเดียวกับเขตพื้นที่ แต่ว่าเพิ่มเติมในเรื่องของพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการสอนของครูนะฮะอันดับแรกก็คงจะต้องทำความเข้าใจกับครูก่อนอย่างเช่นในเขตพื้นที่ผมเนี่ยสำรวจข้อมูลมาแล้วนะครับ อายุก็ 50 อัพนะฮะตั้งแต่ต้นๆไปเรื่อยๆนะฮะเฉลี่ยแล้วก็ 50 ประมาณไม่เกิน 52 นะฮะโดยเฉลี่ย นะฮะก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ก็คงจะต้องไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอีกพอสมควร ในกระบวนการจัดบริหารจัดการด้านการใช้แท็บเล็ต PC นะฮะเพื่อการเรียนการสอนก็ต้องวางแผนในเรื่องของการกระบวนการบริหารให้ ใช้แท็บเล็ตได้อย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับในส่วนของห้องเรียนก็เช่นเดียวกับโรงเรียนแล้วก็เขตพื้นที่นะแต่เพิ่ม ในเรื่องของ การใช้งานนะฮะต้องมีระบบ Wi-Fi ที่ มีประสิทธิภาพนะฮะสำหรับบางแห่งนะที่ไม่มี สัญญาณอินเทอร์เน็ตเราก็อาจจะต้อง แก้ไขหรือว่า จัดระบบอย่างเช่นอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ เพื่อที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของการใช้ ระบบสัญญาณ Wi-Fi นะฮะเครื่อง ระบบการรับสัญญาณผ่านดาวเทียมนะฮะแล้วก็ในเรื่องของ Server Access Point นะครับเครื่องอุปกรณ์ต่างๆ เช่นพวกโปรเจคเตอร์นะที่จะเอาไว้ใช้สำหรับ ให้นักเรียนนะครับเป็นอุปกรณ์ บทบาทของ ประเด็นที่2นะฮะบทบาทของผู้อำนวยการโรงเรียนครูนักเรียน แล้วก็สายสนับสนุนนะผู้อำนวยการโรงเรียนก็คงจะต้อง ศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจกับนโยบาย ของรัฐบาลนะฮะเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้แท็บเล็ต PC เพื่อการเรียนการสอนเปลี่ยนทัศนคติของครูนะฮะและของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ตระหนักให้ความสำคัญ ริเริ่มในการดำเนินการสนับสนุนการใช้แท็บเล็ต ให้เกิดประโยชน์นะฮะและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ จัดระบบการนำแท็บเล็ต PC ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน สร้างเครือข่ายเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนความรู้ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะฮะ อย่างที่เขตพื้นที่นี่ท่านผู้อำนวยการเขตก็ให้ทำสื่อนะที่จะใช้กับแท็บเล็ตป.1 นะครับโดย ใช้ ให้สร้างสื่อเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะเป็นที่เกี่ยวกับท้องถิ่นนะฮะแล้วก็ให้เหมาะสมกับชั้นป.1 นะครับ กำกับดูแลระบบประกันคุณภาพนะครับ ให้มีประสิทธิภาพนะครับ โดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ ICT ในเรื่องของการใช้แท็บเล็ต PC ในส่วนของศึกษานิเทศนะฮะก็ จะต้อง ค้นคว้าหาความรู้นะครับ แล้วก็ มีทัศนคตินะแล้วก็เข้าใจในการใช้แท็บเล็ต PC นะฮะ เพื่อที่จะ สร้างองค์ความรู้ให้กับตัวเองก่อนนะแล้วก็พัฒนาระบบการเรียนการสอนโดยใช้แท็บเล็ตนะแล้วก็สนับสนุนการใช้จัดหาแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก e-learning e-book แล้วก็แหล่งเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับแท็บเล็ตนะ 3ก็คือนิเทศติดตามตรวจสอบประเมินการใช้แท็บเล็ต PC นะครับ 4 แนะนำส่งเสริม นะครับการประกันคุณภาพนะครับของระบบการเรียนการสอนด้วย แท็บเล็ต PC นะในส่วนของครู นะครับ ครูนี่อันดับแรกก็คือต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็วิธีสอนใหม่นะครับโดยเฉพาะ เครื่องมือใหม่ๆเนี่ยนะครับ ครูหลายท่านก็เกิดการวิตกนะครับในเรื่องการใช้แท็บเล็ตนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ จะ ต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็วิธีสอนนะฮะให้มีความรู้ความเข้าใจในการใช้แท็บเล็ต PC นะฮะถ้าครูเข้าใจแล้วมีความรู้มีความเข้าใจแล้วครูก็จะเกิดความมั่นใจ แล้วก็สามารถที่จะจัดการเรียนรู้โดยการใช้แท็บเล็ต PC ได้นะครับ อย่างเช่นที่เขตพื้นที่นี่เวลาไปนิเทศนี่ครูป.1 ก็จะมา แสดงความวิตกนะในเรื่องนี้ผมก็ได้คุยนะครับ แล้วก็สร้างความเข้าใจว่าแท็บเล็ตมันก็คือสื่อตัวหนึ่งตอนนี้เด็กอนุบาลก็ใช้แท็บเล็ตเป็นนะครับ เปิด ได้แล้วก็ใช้งานได้นะครับ ในส่วนของครูเนี่ยเราก็คงจะต้องศึกษาหาความรู้ แล้วก็ เข้าใจในกระบวนการ จัดการเรียนรู้โดยใช้แท็บเล็ตนะให้เกิดประโยชน์นะในเรื่องของการใช้งานเนี่ยคงจะต้องไม่ต้องไปกังวลอะไรมาก นะครับ แล้วเราก็มีการจัดอบรมให้นะเพื่อสร้างความ มั่นใจนะครับจัดหาสื่อแล้วก็แหล่งความรู้นะฮะในเรื่องของ การจัดการเรียนรู้โดยใช้แท็บเล็ตเนี่ยนะฮะปรับเปลี่ยนห้องเรียนให้เอื้อต่อการใช้แท็บเล็ต PC ในการเรียนการสอนกำกับดูแลรักษาติดตามและประเมินผลนะเพราะว่าแท็บเล็ต PC เนี่ย เป็นของใหม่แล้วก็ จะต้องสร้างความเข้าใจให้เด็กว่าจะ ดูแลรักษายังไงจะใช้ยังไงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ครูต้องให้ความร่วมมือกับระบบประกันคุณภาพนะฮะที่เกี่ยวข้องกับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับแท็บเล็ตแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยนะฮะ ในส่วนของนักเรียนก็ เป็นผู้ใช้แท็บเล็ตนะฮะในการศึกษาหาความรู้แล้วก็ ต้องมีจริยธรรมในการใช้ด้วยนะฮะแล้วก็ ดูแลรักษาให้อยู่ในสภาพดีนะครับ สุดท้ายนะครับในเรื่องของ สายสนับสนุนนะก็ ฝ่ายสนับสนุนเนี่ยก็ต้อง ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการใช้แท็บเล็ต PC เหมือนกันนะครับแล้วก็ศึกษาบทบาทการให้การสนับสนุนการใช้แท็บเล็ตนะฮะให้เต็มที่แล้วก็สนับสนุนการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับองค์การ บริหารส่วนท้องถิ่นนะฮะ สนับสนุนและจัดหาแหล่งเรียนรู้ในชุมชนบนเครือข่ายการใช้แท็บเล็ตนะฮะแล้วก็สนับสนุนระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษานะฮะให้เข้มแข็งนะครับ สุดท้ายนะครับเงื่อนไขความสำเร็จในการใช้แท็บเล็ตก็คือ ฝ่าย มันจะเป็นพันธะของฝ่ายบริหารนะฮะหรือว่ารัฐบาลเนี่ยต้องสนับสนุนในเรื่องงบประมาณ ในการใช้สื่อใช้หลักสูตรการฝึกอบรมครูให้แล้วก็ตามพระราชบัญญัติที่เอื้อต่อการนำแท็บเล็ตเนี่ยไปใช้ในสถานศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับปรับเปลี่ยนทัศนคติบุคลากรทางการศึกษานะฮะ ในส่วนนี้รัฐบาลก็ต้อง ประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับทัศนคติของบุคลากรทางการศึกษาและทุกฝ่ายนะฮะเกี่ยวกับการใช้แท็บเล็ตนะฮะ จัดโครงสร้างพื้นฐานในการใช้แท็บเล็ตให้พร้อมอย่างเช่นระบบ Wi-Fi ที่ครอบคลุมพื้นที่นะครับเพื่อที่จะให้การใช้แท็บเล็ตเนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดในเรื่องของการรับข้อมูลจากภายนอกเข้ามาศึกษาหาความรู้ แล้วก็สนับสนุนทรัพยากรอย่างต่อเนื่องนะเนื่องจากโครงการนี้ใช้งบประมาณเนี่ยมหาศาลเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องก็จะ สูญเสียทรัพยากร หรือว่างบประมาณของประเทศชาติครับก็กลุ่มชาหนึ่งก็คงมีเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอเชิญ ทำอยู่อะฮะท่านจะส่งตัวแทนใครมา ดำดำ ดำครับ
แล้วก็ รวมทั้งรวบรวมปัญหานะครับที่เกิดขึ้น นะครับไม่ใช่ปัญหาแล้วก็ทิ้งไปปล่อยไปเฉยๆหายไปปล่อยมันอะไรจะเกิดก็ช่าง นะครับอันนี้ก็คือครูต้องมี รวบรวมปัญหาแล้วก็เพื่อที่จะนำเสนอ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับหน่วยเหนือต่อไป แล้วก็สร้างสื่อนะครับ สร้างสื่อของตัวเอง นะครับขึ้นมาใช้อันนี้บทบาทของครู บทบาทของนักเรียนก็คือศึกษาวิธีใช้ แล้วก็ใช้อย่างระมัดระวัง นะครับ แล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในทางที่ถูกต้องด้วย นี่คือบทบาทของนักเรียนนะครับส่วนสายสนับสนุนก็คือมีอยู่2เรื่องที่เราคิดว่าน่าจะได้ความร่วมมือก็คือเรื่องงบประมาณและก็การติดต่อประสานงานต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้อง อันนี้คือในเรื่องของบทบาทนะครับ เอาทีนี้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ทราบว่าสับข้อหรือเปล่าวันนี้ <laughs> การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการปรับเปลี่ยนของ เขตพื้นที่นะครับเขตพื้นที่ก็คือต้อง บุคลากรทุกคนต้องมีส่วนรับรู้ร่วมกันทุกคนนะครับร่วมรับผิดชอบด้วย แล้วก็ตั้งศูนย์ประสานงาน ครับ ตั้งศูนย์บริการที่เขตพื้นที่ ตั้งคลินิก นะครับตั้งคลินิก ตอบปัญหา นะครับแก้ปัญหาและที่ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้มี ทีมเคลื่อนที่เร็วนะฮะ ทีมเคลื่อนที่เร็วออกไปช่วยโรงเรียน นะครับอันนี้ระดับเขตพื้นที่นะครับระดับโรงเรียนก็คือบุคลากรทุกคนก็ต้องรับรู้และรับทราบเหมือนกันรับผิดชอบร่วมกัน โรงเรียนควรจะมีจัดการเรื่องเซิร์ฟเวอร์ให้มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งทุกวันนี้มองดูแล้วหลายโรงเรียนมีเครื่องประสิทธิภาพสูงแต่ไม่ได้ใช้เสียดายนะครับก็เลยอยากจะให้มีตัวนี้ขึ้นมานะครับสร้างเซิร์ฟเวอร์ของโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็จัดตั้งผู้รับผิดชอบให้เป็น ก็เรียกว่าให้เป็นมีผู้รับผิดชอบตรงๆนะครับไม่ใช่ว่าปัดไปคนนั้นคนนี้อะไรทำนองนี้นะครับ ส่วนห้องเรียนก็คือจัดเตรียมห้องเรียนนะครับ ให้ สะดวกในการใช้เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเกี่ยวกับเครื่องอำนวยสะดวกนะครับโต๊ะเก้าอี้อะไรทำนองนี้จัดบรรยากาศนะครับพร้อมใช้ แล้วก็ ควรจะมี wireless นะครับ wireless รับสัญญาณจากเซิร์ฟเวอร์ของโรงเรียน เงื่อนไขความสำเร็จนะครับ เงื่อนไขความสำเร็จเราคิดกันอย่างนี้ว่า หนึ่งต้องมีการดำเนินการประเมินนะครับเป็นระยะระยะ อยากจะให้มีการประเมินว่าโครงการนี้ นโยบายที่วางเนี่ยประสบผลสำเร็จขนาดไหนอยากจะมีการประเมินเป็นระยะแล้วก็สม่ำเสมอด้วย นะครับ แล้วก็จัดสร้าง สื่อเพิ่มเติม นะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นให้คุณนักเรียนเนี่ย ได้สนใจที่จะใช้ นะครับและที่สำคัญก็คือ ควรจะมีการประเมินความพึงพอใจของผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย นะครับและที่สำคัญก็คือสื่อมวลชนก็ให้เขาพอใจด้วยนะครับจะได้ เราจะได้ โครงการนี้ก็จะได้ ไม่ถูก อะไรไม่ถูกร้องเรียนนะครับไม่ถูกโหมกระหน่ำ นะครับต้องให้สื่อมวลชนพอใจด้วย แล้วก็สุดท้ายจริงๆก็คือมีการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนหลังจากการใช้ Tablets ครับผมขอบคุณครับ
ขอเชิญกลุ่มสิงห์บุรีครับ
ค่ะเรียนท่านวิทยากรแล้วก็เพื่อนศึกษานิเทศทุกท่านค่ะ ออกไปอีกหรือเข้าไปอีก เอามุม <laughs> สิงห์บุรีเนี่ยมากันสามสาว ทั้งสาวขึ้นและสาวลงค่ะขาขึ้นสาวเยอะหน่อยขาลงค่อยๆยันนะเดี๋ยวร่วงนะคะก็มีสอนอที่รับผิดชอบกลุ่มสื่ออยู่คนหนึ่งอีกคนหนึ่งประกันคุณภาพอีกคนหนึ่งหลักสูตรเราก็จะมองไปตามมุมที่ตัวเองรับผิดชอบงานแล้วก็สิ่งที่ได้เขียนมาในนี้เนี่ยก็อย่างที่กลุ่มเมื่อกี้บอกว่ามีข้อสอบอยู่พยายามไม่ดูแต่เรานั้นไม่ดูเลยเพราะเราดูแล้วเรามองว่า บางเรื่องเรามันไกลเราทำไม่ได้อย่างเช่นในประเด็นแรกเนี่ยเรามองไปที่สิ่งที่คิดว่าน่าจะทำได้คนเขียนตัวเล็กมากเลยอ่ะคนอ่านจะอ่านออกไหมเนี่ยนะคะก็ในส่วนของการปรับบริบทของเขตพื้นที่ของโรงเรียนและก็ของห้องเรียนในเขตพื้นที่เนี่ยเรามองว่าในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์บริการทางด้าน ICT เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะที่เขตจะต้องทำนะคะต่อไปก็คือต้องมีผู้รับผิดชอบก็คล้ายๆกันกับเมื่อกี้นี้นะคะวัสดุอุปกรณ์ต้องเตรียมโดยเฉพาะเรื่องงบประมาณเราก็พูดกันเยอะแล้วถ้าไม่มีงบทำงานไม่ได้แน่นอนนะคะแล้วก็มีศูนย์ในเรื่องของความรู้ออนไลน์นะคะถ้าจะมีความรู้อยากรู้เรื่อง การใช้แท็บเล็ตปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยให้เข้าถึงได้ง่ายๆนะคะอันนี้ในส่วนของบริบทของเขตที่ควรจะทำเพิ่มเข้าไปนะคะบางส่วนก็ในหนังสือมีแล้วเราก็ไม่เอามาพูดถึงนะคะ ในส่วนของโรงเรียนนะคะเราก็จะมีการจัดหาสื่อพัสดุอุปกรณ์อะไรของโรงเรียนให้สามารถเชื่อมต่อออกไปที่โลกภายนอกได้นั่นก็คือระบบอินเทอร์เน็ตระบบเครือข่ายต่างๆที่โรงเรียนควรจะจัดให้มีนะคะแล้วก็ปรับปรุงห้องเรียนสำหรับให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถใช้แท็บเล็ตได้อย่างสะดวกนะถ้า50 เมตร ร่วงแล้วไม่เสียนะก็อาจจะต้องไปปรับโต๊ะเรียนให้ขนาด50หรือไม่ก็เอาโต๊ะญี่ปุ่นมาให้เด็กนั่งก็แล้วแต่ตรงนี้ก็พยายามที่จะสื่อสารกับโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนก็น่าจะทำอะไรที่ป้องกันนะคะเรารู้ว่าถ้าในระยะเนี้ยร่วง 50 เมตรไม่เป็นอะไรเนี่ยก็อย่าให้มันร่วงสูงกว่านั้นเนาะนะคะก็ไปถึงมีระบบของการนิเทศภายในสถานศึกษานะคะระบบประกันคุณภาพแล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจระหว่างครูและผู้ปกครองอันนี้เป็นบทบาทของโรงเรียนนะคะ ในการปรับบริบทของห้องเรียนนะคะก็ในเรื่องของการจัดสภาพห้องเรียนให้เหมาะสม มีการใช้เซิร์ฟเวอร์และจุดแพร่สัญญาณอินเทอร์เน็ตในห้องเรียนนะคะแล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองอันนี้ในส่วนของการปรับบริบทนะคะส่วนในด้านของบทบาทของบุคลากรนะคะก็ เขียนออกมาไปในลักษณะเช่นนี้นะคะบทบาทของบุคลากรที่เกี่ยวข้องเรามองทุกคนเลยตั้งแต่ผู้บริหารระดับสพป ศึกษานิเทศผู้บริหารโรงเรียนครูนักเรียนแล้วก็ฝ่ายสนับสนุนทั้งผู้บริหารสพป ศึกษานิเทศผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็ครูเนี่ยอย่างแรกเลยคือปรับวิสัยทัศน์ เชื่อนะคะต้องมีความเชื่อมั่นว่า แท็บเล็ตเนี่ยมันจะเข้าไปปรับกระบวนการเรียนการสอนไปเพิ่มคุณภาพของการเรียนการสอนให้ได้ก่อนตราบใดที่คนเหล่านี้ยังไม่เชื่อ เวลาที่เราคุยขึ้นมาเราก็จะเจอแต่ปัญหาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเชื่อว่าเขาจะเข้าไปช่วยได้แต่วิธีการช่วยจะช่วยแบบไหนนั่นอีกเรื่องนึง ท่านสอนอลองคิดง่ายๆคุณครูสอนอยู่ให้เด็กวิ่งไปหยิบก้อนหินมา5ก้อนเอาก้อนหินที่อยู่กลางสนามมาเป็นสื่อการเรียนการสอนยังสามารถทำให้เด็กเรียนรู้ได้ขึ้นอยู่กับเทคนิคกระบวนการของครูแล้วแท็บเล็ตเนี่ยซึ่งมันมีอะไรอยู่ในนั้นตั้งเยอะตั้งแยะถ้าเราสามารถนำไปใช้ด้วยเทคนิควิธีการที่มันเหมาะสมจะไม่ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีกับเด็กได้เชียวหรือนะคะเพราะนั้นอย่างแรกเลยบุคลากรเหล่านี้ต้องปรับเจตคติทัศนคติวิสัยทัศน์อะไรก็ตามแต่ความเชื่อว่าถึงแม้จะมีปัญหาแต่น่าจะมีส่วนดีนะคะแล้วก็ในส่วนของผู้บริหารสพป.ก็ กำหนดเป็นนโยบายสำคัญ ถ้าผู้บริหารสพป.ไม่เล่นด้วยอะไรมันก็คงไม่ขับเคลื่อนไปได้นะคะการกำหนดเป็นนโยบายสำคัญมันก็จะนำไปสู่การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ด้วยวิธีการอะไรก็แล้วแต่ที่เราพูดกันไปถึงจะตั้งเป็นเครือข่ายถึงจะทำเป็นอะไรรับให้ผู้รับผิดชอบโดยตรงอะไรอย่างนี้มันจะเกิดจากการที่มีนโยบายแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัตินะคะในส่วนของศึกษานิเทศค่ะหลังจากปรับความเชื่อแล้วนะคะเชื่อมั่นว่า น่าจะดีนะทำได้ก็ต้องพัฒนาตัวเองเราต้องมีทักษะมีความรู้เป็นผู้นำถ้าเราทำได้แล้วเราเป็นอย่างนั้นแล้วเราใช้กระบวนการนิเทศเป็นตัวขับเคลื่อน กระบวนการนิเทศเราก็รู้อยู่แล้วล่ะเริ่มตั้งแต่อะไรล่ะ กระบวนการนิเทศของเราตั้งแต่ไปศึกษาสภาพปัญหาเริ่มตั้งแต่อะไรปัจจุบันเป็นยังไงจะพัฒนาด้วยกระบวนการแบบไหนพัฒนาครูส่งเสริมสนับสนุนให้เสริมแรงเข้าไปอะไรประเมินผล ซึ่งเป็นกระบวนการของเราใช้กระบวนการนิเทศเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองหลังจากที่เชื่อว่าดีแล้วก็พัฒนาตนเองแล้วก็สนับสนุนให้เกิด การพัฒนาบุคลากรสนับสนุนให้บุคลากรเนี่ยนำเอาแท็บเล็ตเข้าไปใช้สร้างความเข้าใจกับผู้เกี่ยวข้องด้วยนะคะคุณครูก็เช่นเดียวกันนะคะพัฒนาตัวเองเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้นำได้นะคะแล้วก็ ปรับกระบวนการเรียนการสอนของตนเองนะคะ มีหน้าที่ส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนเมื่อมีความรู้ก็แบ่งปันความรู้แชร์ความรู้อาจารย์คะอาจารย์ใกล้หนูจังเลย <laughs> หนูสั่นไปหมดแล้วเนี่ยนะคะส่วนนักเรียนนะคะ <laughs> ลูกกันนะเนี่ย นักเรียนเนี่ยก็คือต้องเรียนรู้โดยใช้แท็บเล็ตนะคะมีคุณธรรมจริยธรรมมีการจัดสรรเวลามีการฝึกทักษะตัวเองมีความรับผิดชอบต่อตัวเองนะคะส่วนฝ่ายสนับสนุนก็ในเรื่องของอะไรล่ะศูนย์ความรู้ศูนย์ ส่งเสริมด้าน ICT งบประมาณการดูแลรักษาต่างๆเหล่านี้นะคะก็อันนี้เป็นบทบาทของผู้เกี่ยวข้องส่วนเงื่อนไขความสำเร็จนะคะอันนี้คนที่รับผิดชอบหลักสูตรเป็นคนเขียน นะคะ เธอเขียนอะไรต้องหมดเลยค่ะ 1. ครูต้องมีความรู้ความเข้าใจในการใช้ 2. ครูต้องศึกษาเนื้อหาในแท็บเล็ตก่อนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนไม่ใช่เข้าไปถึงก็บอกให้นักเรียนเปิดตรงนั้นตรงนี้โดยครูไม่รู้ 3. ครูต้องวางแผนการใช้สื่อในแท็บเล็ตนะคะ สนับสนุนด้านอุปกรณ์เสริม สายไฟอะไรต่างๆนะคะ 5. ผู้ปกครองนักเรียนต้องมีความรู้ความเข้าใจวิธีการใช้แท็บเล็ตเพื่อช่วยส่งเสริมให้กับนักเรียน 6. นักเรียนต้องมีระเบียบวินัยในการใช้แท็บเล็ต 7. ศึกษานิเทศต้องมีความรู้ความเข้าใจในการใช้แท็บเล็ตนะคะ 8. โรงเรียนและสพป.ต้องมีครูเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความสามารถทักษะในการแก้ปัญหาด้านเทคนิคของแท็บเล็ตนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยสพท.และหน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยนะคะต้องจัดสรรงบประมาณสนับสนุนอย่างต่อเนื่องและเพียงพอค่ะอันนี้ก็เป็น สิ่งที่สพป.สิงห์บุรีนะคะช่วยกันคิดขึ้นมาค่ะขอบคุณมากค่ะ
พวกท่านนะฮะได้ทราบว่า แท็บเล็ตเนี่ยแจกกับเครื่องอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหมครับ ที่จริงแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ย จะเรียกว่าเป็นกุศโลบายก็ไม่เชิง จริงๆแล้วอยากให้คุณครูท่านทราบ ว่าไม่ใช่เครื่องแท็บเล็ตอย่างเดียวจะทำให้การเรียนการสอนผ่านเครื่องมือเนี่ยสำเร็จ นั่นหมายความว่าเดี๋ยวพวกท่านนะฮะท่านไปเป็นวิทยากรนะฮะ เมื่อลงไปถึงคุณครูเมื่อไหร่เนี่ยเจตนาก็คืออยากให้คุณครูเนี่ยท่านทราบ เมื่อมีการเอามาใช้แล้วเนี่ย มันต้องปรับเปลี่ยนบริบทอะไรบ้างทั้งเขตพื้นที่การศึกษานะฮะทั้งโรงเรียนทั้งตัวครูทั้งตัวนักเรียน พวกนี้ฮะอยากให้ครูท่านทราบนะฮะก็ฝากท่านอาจารย์ไว้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ท่านพูดทั้ง3กลุ่มนะฮะ ไม่มีอะไรถูกมากและถูกน้อยเลยฮะ ผิดเนี่ยไม่มีเลยฮะเพราะว่าแต่ละเขตพื้นที่ในประเทศไทยเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยฮะในเรื่องของความพร้อมไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะฮะขนาดของโรงเรียนนะฮะ จำนวนครูคุณภาพของครูนะฮะ ความรู้ความสามารถของนักเรียนแล้วก็อื่นๆเนี่ยมันไม่พร้อมกันเลยครับ ไม่ต้องมีความพยายามเลยนะฮะที่เราต้องทำให้มันเหมือนกันเพราะมันไม่มีทางที่จะเหมือนกันเลยฮะบางพื้นที่เนี่ยไฟฟ้าไม่มีด้วยซ้ำไปนะฮะ Wi-Fi ไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมครับแล้วท่านจะเอาแท็บเล็ตเนี่ยเอามาใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริบท สภาพแวดล้อมนะฮะการบริหารจัดการนะฮะแล้วก็เรื่องเงื่อนไขเนี่ยต้องไม่เหมือนกันใช่ไหมครับนะก็ฝากถึงท่านฝากไปถึงคุณครูต่อหนึ่งนะครับ